อย่างสวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel นะคะ
เบิ่งดิ
น้องอีคิวเพิ่นก็มาเบิ่งเอาข้าวลงเนาะค่ะ
มันเข้าสี
มากวดข้าวซอยเหรอ เอ็ดอย่างเป็น
หมวก หมวก
ฮะ
หมวก
ลืมหมวก
<laughs> ลืมหมวกไปแล้วค่ะ
มาพี่มาพี่มาขนข้าวเร็วๆมาขนข้าวเร็วๆ ขนเข้าขนเข้า
อันนี้ก็ หนุ่มโทนนะคะ ช่องแม่น้องมีตังนะคะ
นิวมาอยู่เล่นนิวมาอยู่
หืม
เข้าพี่น้องเอ้ยเข้าหนุ่มบ้านนาก็ได้สามีแล้วครับ
เล่นอยู่
นี่นิวไปโรงเรียน
เสื้อเหลือง
เออ มากหลายเสื้อสีเหลืองนี่
โอ้บอกว่า
ไป
มีบะหมี่บ่
เอาด่างมาอีก
จุมา
ฮะ
จุสิ
เข้านี่นะมันเข้าอย่าง
ยายตุนไปใส่
มานี่วะ
เอาไปสอบปะ
นี่นะ
บ่ต้องยังบ่ได้กอกยายตุนไปใส่
ตุนเด้
เอ็ดหยัง
ตุนเลย
บ่ต้องเอิ้น
เห็นไหมพุ่มมันหน้าพี่
ซื้อน้ำปั่นกัน
เออ แล้วสิซื้อให้กิน ขนข้าวแล้วก่อน
เข้าแล้ว
ป้า
ด่างเลย ปวดพวกนี้
อยู่ห่มท่าเนาะมันฮ้อนแดดเนาะเออเอาไปซื้อน้ำปั่นเลย
นิวนิวมาเด้
เออถ้าโทนกับโลขนข้าวแล้วก่อน
ชอบ
เออตะแลงจะมากอกใส่กระสอบ
เอาไก่ขึ้นหรอ
หืม
บ่ไก่
หืมก็อย่ามันเลย
ให้ไปดื่มยางไป
ไปเอาอยู่เฮือนเพื่อนหะนะ
กองไว้ก่อน
ทนทน พ่อลบนะ พ่อลบนะ ทน
เขาห่มอะไรจะเข้าอยู่เดี๋ยวนี้มันร้อนเลย
<laughs> บอกเขาเข้าห่มเหรอ ฮะ
เอ๊ะตะกัด
เออ ขนข้าวลงเนาะค่ะ ตากแดดให้มันแห้งแล้วสิได้เก็บเนาะค่ะ เบิดละฮะ
มันเป็นอุ้มแล้ว
ก็ได้หลายแท้ คนให้กำลังใจแม่นอนนี่
บาเด้เด้
เออขยามันละมา อย่าฟ้าวเกี่ยวออกมาไปเอาด่างซะก่อน
เหี้ยแล้วมันหลุดออกข้างหลัง
กินน้ำ
ไปเมื่อกินไป เอาไม่กวดมานำเด้อ เออไม่กวดแข่งเด้อ เออ ไปแล้วค่ะไซไปเอาไม้กวดเนาะเพิ่นว่าเพิ่นหิวน้ำ เออไม่กวด ไม่กวดตาดไม่ตัวกวดแข่งกันเด้อ พอ นี่นะคะเม็ดข้าว
วานไปเบิ่งล่างบ่ฮู้ว่ะ
ข้าวนี่เม็ดยาวดีเนาะ
อืม
เออข้าวเคี่ยวงู ข้าวเคี่ยวงูอันนี้ค่ะ ค่ะแม่น้องมีตังมาแล้วกับน้องมีตัง ฝากช่องแม่น้องมีตังน้ำแน่เด้อค่ะ
ว่ามันสิบ่มีขี้ดินลากๆพุ่นบ่มันหยังบ่ได้กวดลงพี่มีแต่บักหินพุ่นล่ะ
ข้าวในรถ
นะ
โอ้อย่ากวดเอาเด้อพี่เรื่องแก่มันนี่เด้อพุ่นล่ะบักหินฮะ
บ่มีหมกหิน มีแต่เนี้ยอันนั้น
ไหม
เอาไม้กวาดตาดมาไป
อีคิวไปเอาอยู่
บ่ได้ปานนี้
คุณค่ะอีคิวมาแล้วนะคะเพื่อไปเอาไม้กวาดใช้ได้อยู่เนาะ ว่าหุ่นจ้างเขาเอาไม้กวาด ก็เก่งปะนี่ตัว
ครับพะตัว
<laughs>
เออจังไดครับพะตัว
เอาไปให้โลเร็วๆไม้กวาดเร็วๆ
มาพี่เร็ว
เพื่อก็ใช้ได้อยู่เนาะค่ะเพื่อนรู้เรื่องอยู่เนาะ คำมาห่มให้มันฮ้อนแดด โอ้เก่งเก่งตบมือให้ตัวเองเออ ใช้ได้
ฮะฮะ
มากินข้าวก่อนเฮ้ยมากินอยู่เพื่อน
เนี่ย
เนี่ย
กินละแหมผัวกูสิไปแก่ข้าวให้เพิ่นพุ่นน่ะ
ชอบ ชอบ
ตอนแลงพุ่นจะเอากระสอบ กินข้าวซะก่อนจังมาซะก็ได้
ละยังได้บ่มีด่าง
สิไปเอามาให้ โทษ อย่าหัวบ่สมพ่อหัวหัน
ได้สำนี้เหรอเบิดแล้วมัน
เออส่งให้ได้สำนีเลยพอแล้วเธอมันอัน ขี้ดินดำมันนะลงมาหะนะ
หน้าสองให้
นางอยากซอยเหรอลูก หืม
ใส่คิว
เอออีคิวซอย อีคิวเก่งเฮ้ยแปลวไซแปลวไม่กวดกับปิ่น อย่าหัวบ่สมพ่อหัวหัน
แดด
เออมันแดดก็อยู่ในห่มเลยนี่เดซัน เข้าไผนี่อีคิว
แดง
เข้าไผ
ทูน
เข้าโทน แม่นเหรอ เข้าโล
เออ
แม่นบ่
เอาไปเหรอ
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยนะคะ ฝากช่องแม่น้องมีตังด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย